สวัสดีรอบค่ำครับตอนเย็นนะครับ บรรยากาศก็ยัง คึกคืนหรือก็มี FC แฟนคลับมาให้กำลังใจแบบ เรื่อยๆอยู่นะครับน้องแสนคูณ น้องแสนคูณก็นอนเล่นครับน้องแสนคูณ เมย์ก็โยก พักผ่อนตอนนอนมีแรงก็ โยกตามเคยครับ เมย์จ๋า เมย์ เมย์จ๋า อ่า นี่โมเมครับ มีแรงขึ้นไปแล้วโมเม
ให้อาหารโมเมได้ไหมคะ
ให้ได้ครับให้เลยครับ
ทำไมนางโยกตลอดเลย
เป็นความสุขของเธอครับ
ตรงไหน
โดนโดนให้ด้านไหนก็ได้ครับ ป้อนนะครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ครับ
อันนี้ชื่ออะไร ตรงนี้ลูกตรงนี้
นะครับ
ช้างอ่ะ
โมเมครับ
โมเม
เมจ๋า เม
เมกินอยู่เมจะ
เมจ๋า เมจ๋า อะไรครับป้อนเลยครับขอบคุณครับ
ตอนไหน
เมจ๋า เม
กินก่อน
กินครับ จับ เมจ๋า เก็บรางวัลแล้วเมจ๋า เม จูนเมจ๋า ขอบคุณครับ เข้ามาใกล้ครับเข้ามาเข้ามาให้ช้างกอดครับเข้ามาให้ช้างกอดครับ มาข้างเข้ามาอีกคนแม่ เมกอด กอดเมกอด เมกอดไหมครับเมจ๋า ไม่ไม่เป็นไรครับหายใจเข้าลึกครับเข้าไปข้างครับเมกอดเมกอด อืม กอดเลยครับ เมจ๋ากอดไหมนะเมจ๋า
โมเมจ๋ากอดหน่อย
กอด กอดไหมครับ
กอดหน่อยนะโมเมนะกอดหน่อยนะโมเมกอดหน่อยนะกันนะ
รักกันรักกันเม อาเมยิ้มหวานไหมอาเมยิ้มหวานนะครับ
โมเมยิ้มหวาน
ครับขอโทษขออภัยท่านปิดเสียงแสดงว่าควานเขียวปิดเสียงเพลงครับปิดไมค์ ถ้ามีเสียงเพลงนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับขอโทษขออภัยนะครับครับถ้ามีเสียงเพลงควานเขียวก็ จะปิดไมค์นะครับต้องขอโทษขออภัยนะมากครับ ปีนี้ขึ้นเยอะไหมควานเขียวก็ มาให้กำลังใจเรื่อยๆนะครับก็เยอะนะครับขนาดโควิดนะครับเนี่ยถ้าไม่โควิดจะเยอะขนาดไหนครับเนี่ย โอ้โหเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณครับที่มาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ อืม อืม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามา ชมไลฟ์สดควานเขียวณตอนนี้นะครับ สวัสดีครับเมจ๋าสวัสดีครับบัวกลับมาแล้วเลยเล่นกับน้องจอยครับผมใช่ขอบคุณชาวไทยที่ไม่ทิ้งช้างใช่ครับขอบคุณมากครับ อืมบอกว่ามาจากเล่นกับน้องจอยเมื่อกี้ครับ อืม ถ้ามีเสียงเพลงผมจะปิดเสียงนะครับ สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยท่านนะครับสวัสดีนะครับ เมจ๋า เม ไหวไหมครับไม่ไหวไหม โมเมว่าไหว ก็เริ่มหายร้อนแล้วนะครับเริ่มหายร้อนแล้วครับสวัสดีครับเมจ๋าควานเขียวหล่อทั้งกายหล่อทั้งจิตใจครับสู้ๆครับครับผมขอบคุณครับมาป้อนเลยครับมาให้ลองดูครับ ครับลองดูครับมาให้ดูครับ ฮะ กลัว ครับขอบคุณครับ พรุ่งนี้ได้กลับบ้านดีใจไหมโมเมครับผม ป้อนเลยครับ
มะม่วง
อืม
มะม่วง
เมจ๋า เม อืม ขอบคุณนะครับ สวัสดีจ้าควานเขียวสวัสดีและสวัสดีอีก และ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมพี่เดือนพรุ่งนี้แสดงไหมพรุ่งนี้แสดงครับพรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ เมจ๋า
โมเมจ๋าเนี่ย
อ่าเก็บรางวัลครับเม
เอามองมาแม่มาแม่มาแม่อ่ะมาแม่นะ
อ่ายิ้มหวานเมยิ้มหวานครับยิ้มนะครับยิ้มหวาน
หวานหน่อยนะ
ยิ้มหวานเม ขอบคุณครับเข้ามาให้มองเมเขากอดเขามาข้างครับ
ให้น้องไปทางนู้นบ้างที่พี่อ๋อโอเค
ไม่ไม่เขามาข้างให้เขากอดนะ
ให้ประกอบ รัดนะ
ไม่ไม่รัดครับหายใจเข้าเลยครับไม่ลองไม่รู้ครับโทษนะครับเข้ามาอีกนิดนึง เมกอดเมกอดกอดไปรักกันอ่ะ คนรักช้างครับขอบคุณครับ ทันไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ นี่สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจนะครับ
โมเมยิ้มหวานเลย
เสียงมาแล้วควานเขียวหวาน เสียงหวานจอยครับผม จ๋าพี่เดือนเพิ่งเข้ามาครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับอย่าลืมอีกช่องอีกช่องหนึ่งครับโมเมขวัญสุรินทร์นะครับไปกดติดตามให้ด้วยครับกดติดตามให้ด้วยครับอีกช่องหนึ่งครับช่องโมเมนะครับโมเม ขวัญสุรินทร์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อืม อืม เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆครับ เอฟ ซี อยู่ที่ใกล้ๆครับก็มาเรื่อยๆครับมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆเลยครับที่คนไทยไม่ทิ้งกันครับไม่ทิ้งชาวช้างครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ปีนะครับ อืม ติดตามให้แล้วขอบคุณนะครับใครที่ติดตามแล้วควานเขียวก็มีแต่คำขอบคุณนะครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ควานเขียวก็แนะนำให้ติดตามได้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
กอดใหม่มาลูก กอดใหม่นะ
อาเมเก็บรางวัลของคุณพี่อีกไป
กอดกอดใหม่ อ่ะกอด
ครับ
รักนะรักกันเนาะ
ขอบคุณครับสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจนะครับคุณพี่ให้รางวัลช้างครับขอบคุณนะครับเมกอดเมกอดรักกันรักกันครับหายใจเข้าลึกครับจะไม่กลัวครับหายหายใจเข้าลึกๆเมกอดเม เมจ๋ากอดไหมครับเอาใหม่ครับ
นะ
เมกอดไหมรักกันรักกัน เมกอดหายใจเข้าลึกจะไม่เกรงครับ อาเมยิ้มหวานเมเอายิ้มหวานครับยิ้มหวานจับช้างให้มือมือซ้ายจับนี่ได้
อยากนี้ใช่ไหม
ครับได้
อ่ะ
ไม่ต้องกลัวครับหายใจเข้าลึกๆครับผมเมยิ้มหวานเม ยิ้ม ให้ค่าขนมด้วยขอบคุณครับอาเมยิ้มใหม่ครับ ยิ้มใหม่เมยิ้มใหม่อะ เข้ามาครับหายใจเข้าลึกเข้ามาครับขออนุญาตเข้ามาครับ เมยิ้มเมยิ้ม อืม ขอบคุณ
มันไม่นั่นใช่ไหม
อะไรครับแม่อะไรครับ
ไม่นั่น
ก็เท่าก็เท่าที่เห็นครับทำอะไรไหมครับ ก็นั่นแหละครับ
กอดมันได้
ก็ยังก็ยังระแวงอยู่นะครับ
กอดมันได้เนี่ย
มาจากไหนครับ ประจวบครับขอบคุณครับที่มาเที่ยว งานช้างสุรินทร์นะครับ
โมเม โมเมสุดรอ
มีเสียงเพลงควานเขียวต้องปิดเสียงเพลงครับ
สุดรอ
ครับขอโทษขออภัยนะเด็กควานเขียวเขาจบไลฟ์สดได้ครับเพราะว่ามีเสียงเพลงมาแทรกไม่สนุกครับขอโทษขออภัยมากๆเลยนะครับสวัสดีนะครับ